ว้าว สวัสดีตอนแลงครับวันนี้ครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม นี่ละ มื้อนี้เบิ่งครับ เบิ่งทางฟ้าครับ นี่ละ แสงจันทร์กระจ่าง แต่ละ พี่ครับ พี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ครับนี่ ส่องนำทางสัญจร พูดแล้วครับผม โอเคนะครับ มื้อนี้ก็จะมายามเบ็ดครับ มาเยี่ยมเบ็ด มายามเบ็ดนี่แหละครับเนาะ โอ้ย เสียรถผู้ใดมาครับ ผ่านมาแล้ว นั่นแหละครับ นี่เพื่อนร่วมทางเข้ามาเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นผ่านไปก่อน ผมจะสิยามครับ เพิ่นมาใส่เบ็ดคือกันล่ะครับ นี่คิดว่านะ โอเคเนาะ แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้าอรชร พูดแล้วครับ โอ้ อยากบอกเลยครับ แต่ก่อนทำงานที่แกรมมี่ครับผม ยามครับผม โอเค หลังแรกครับ หลังแรกแหกหมานหรือเปล่า เปล่า เปล่า โอ้ ถือเลยครับ ไม่ถือใจ ไม่ถือครับ โอ้ย ไม่ถือ ไม่โดน ไม่หยังทั้งสิ้น โอ้ย น้ำตาจะไหลครับ หลังแรกไม่โดนครับผม ผมจะเก็บกู้แล้วครับ ผมจะใส่ที่คลองนี่ก่อนครับเนาะ นั่นครับ โอ้ย น้ำมันเบิดแล้วว่าปลาอยู่นี่มันคือ นี่ครับ หลังแรกไม่แหกไม่หมาน ไอคอก ไอแคก ไอกระดอกกระแดก I love you ครับผม นี่หลังแรกเก็บกู้ครับผม นี่ผมจะว่าก่อนเนาะ ยางผู้สาวสำหน่อย นี่ครับเนาะ โอ้ย เป็นอย่างมันทุกข์ยากค่ะ อ้ายก็เลยกินข้าวกับใบบักม่วงครับผม หลังที่สองผ่านไปครับผม เรามาดูด้วยกัน มาลุ้นมาชมมาเชียร์ครับผม มันจะโดนหรือเปล่าครับเนาะ เนาะ พรากตำไตรครับ นี่ผมจะว่าไปก่อนเด้ นี่ครับผม เบอร์เฮ้ยนะ ลูกก็หล่อ หากินก็หมาน มีแต่ผมผู้เดียวเลยแหละครับเนาะ มันเป็นหน่อยก็ได้ พูดแล้วเพิ่นว่า โอเค หลังที่สองเราจะโดนหรือเปล่านะครับเนาะ มาลุ้นด้วยกันครับผม นี่ละลุ้น ซื้อเรืออยู่ โอ้ย ผมว่าปลาเบิดแล้วครับนี่เนาะ เราจะย้ายครับผม ย้ายเบ็ดครับ เราไปย้ายไปลงที่คลองครับผม ไม่โดนครับผม ไม่ถือครับผม เบิดถือเนาะ สงสัยปลาที่มันจะเบิดแล้วครับ จะเบิดแล้ว มันจะหมดครับเนาะ เราจะเปลี่ยนเหยื่อครับผม นี่ละ มันบ่คือเหยื่อมันเน่าแล้ว โอเค เอาง่ายๆครับ สองหลังนี่ผมจะเปลี่ยนจากหม่องนี้นะครับนะ ถ้ามันไม่โดนแต่หัวค่ำนี่มันจะไม่มีปลาครับผม เราจะย้าย เออ นั่นมี มันดีตาผมครับผู้สาวสำหน่อย โอเคครับ โอเค โอเค นี่ครับ เราจะโยมาคนเดียวก็เสียวเหมือนกันครับวันเนี้ย โอเคผม นั่นละ ผมจะใส่สองหลังนี่ไปใส่ที่คลองครับ คลองนี่ผมได้ประจำครับผมนะ <coughs> ได้ละ เบ็ดข่อยเดียว ผู้สาวสำหน่อย นี่ครับ หลังที่สอง สองหลังแรกหม่องนี่รู้สึกปลาจะเบิดแล้วมั้งครับ ผมจำไม่ผิดนะ ถ้ามันบ่เบิดมันถือของผมเลยครับ เพราะผมหากินหมานครับ ลูกก็หล่อ หากินก็หมาน มีผมผู้เดียวครับ เป็นหน่อย <laughs> น้ำตาสิไหล โอเคนะ ปลายางครับผม เราจะเปลี่ยนพิกัดใส่ใหม่ครับ นอนนี่ละ ใส่ที่คลอง ค่อยว่าคลองแสนแสบหรือแสนอะไรไม่รู้ เราจะเปลี่ยนไปเป็นที่คลองครับเนาะ ยางครับยาง ก็ยังไม่กินเขาได้เวลาตอนนี้ก็2 ทุ่มโดยประมาณครับข้าเจ้าพี่นะ ผมว่าประมาณนี้ครับนี่เราจะเลือกที่คลองครับไม่เลยหรอเปล่า ยังไม่เลยครับผมละ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อยโอ้แม่ครับผม โอ้ยนี่แหละครับเนาะชีวิตไอ้หนุ่มพเนจรครับนี่แหละผมใส่ที่คลองนี่ครับนี่คลองนี่ผมจะได้ประจำครับนี่ละ โอเคครับนี่ละผมจะย่างไปจังน้อยครับใส่สองหลังครับเพื่อมันจะมาครับผมสอบว่าอะไรอยู่ตัวนึงครับนี่ตัวซ้ำแขนละปลาดุกครับนี่ปลาดุกนี่ปลาดุกอุยฟูครับผมเนี่ย โอเคผมจะย่างจังน้อยครับเนี่ย คลองนี่จะมีปลาครับเนี่ย ผมจะใส่ไว้สองหลังเขาเรียกว่าปักไว้สองหลังเนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อยโอเคมาขออนุญาตวางกล้องครับผม เธอยื่นน้ำใสเย็นใจเพื่อดับกระหายมือถือปะครับ งามจนมามอง ยืนแงนมองนางฟ้าจำแลงเป็นแล้วล่ะ <laughs> ไม่อยากบอกครับแต่ก่อนเห็นงานอยู่แกรมมี่ <laughs> ยามเดียวเลยครับผม <coughs> ครับผม เราจะปักไว้ตรงนี้ครับที่คลองนะครับเนาะ ขออนุญาตเช็ดมือครับผมนี่ละ นี่ครับมาดูนำกันนะผมนี่ละ คลองนี่รู้สึกว่าผมจะใส่ประจำกันแล้วผมจะได้ทุกปีกันนี่ละ ไม่ต้องบอกครับมีปลาทุกตลอดครับจำเพาะนิดหน่อยครับนี่ละ แต่เสียบไว้ครับเสียบรุดเสียบรุดตั้ง8-9 ที เสียบเขาทำไม คือฟิตแต่ไปดิภาษาสมัย นี่ครับเราจะใส่ประมาณนี้ครับนั่นนี่หลังแรกนี่ครับที่ใส่ตรงนี้ หลังที่สองมันจะขอไปใส่ตรงหนาบ่อครับหนาสระเนาะ โอเคเผื่อมันจะหมานครับวันนี้เราสองหลังไม่ค่อยหลังสองหลังแรกไม่แหกไม่หมานครับเนาะมันก็ถือไหม ไปงานผม เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไข่ห้ำย่อยโอ้ยเหี่ยวนี่ปะ โอ้ยยังไง อุ้ยเนาะสะดุดรักครับสะดุดรักครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเต้นข้ามคลองครับเนาะ รักข้ามคลองครับนี่ครับนี่ครับนี่ละ มือตกสาซะเนาะ โอเคนะเนาะ เราจะย้ายจากฝั่งนู้นกันมาไว้ฝั่งนี้กันนี่ละ แสงจันทร์กระจ่างแต่ละ <laughs> โอเคนะบ้าบ้าบอสไตล์ผมเลยครับเนาะ นี่ บ้าบ้ารูปหล่อหากินหมานครับผม เขาเรียกว่าไอ้หนุ่มขวัญใจประชาชนกับนี่ละไม่ใช่ไหมไทยครับแต่เป็นหมอยทองไม่ใช่ เนาะ <laughs> คำบอกคำจาจากไหนมาใส่ผมนี่ครับรังที่สองเราจะเกี่ยวเหยื่อแล้วครับนะขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อครับผม มาคนเดียวก็เสียวได้เหมือนกันผมนี่แหละ มาดงมาทงมาทากะยานยานเด็กเหยื่อจะถือคมคืนนี่ครับเนาะผู้สาวสำหน่อย จะในกะ เบาๆครับเบาๆเด้อเบาๆเด้อ โอเคเราจะเกี่ยวเหยื่อครับประมาณเนาะนี่ผมจะตั้งไว้หัวเข่าเนาะเนาะหัวเข่านั่นไม่ใช่หัวเราหรือหัวขานะครับแต่จะเป็นหัวเข่าครับผม นี่เกี่ยวเหยื่อครับนี่เขาเรียกว่าเกี่ยวเหยื่อเหยื่อจะเป็นเหยื่อไส้เดือนครับนี่ละเด็ดปั๊บนี่ครับเด็ดเครื่องนึงครับเรียกเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งครับ โอ้เดี๋ยวผมเสร็จนี่ก่อน นี่ เราจะประมาณนี้พอเนาะนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับประมาณเนาะเขาเรียกว่าเหยื่อไส้เดือนเขาเรียกว่าเหยื่อดินครับเนี่ยอนาคตอาจจะเลี้ยงขี้เดือนใครกันเลยครับเนี่ย ตอนนี้ผมทำธุรกิจเลี้ยงหนูครับนี่ละเพราะพันธุ์หนูตอนนี้ก็จะลงพันธุ์ใหม่แล้วครับเนาะ ไปย่างผู้สาวสักหน่อย เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำหน่อยนี่ครับบรรยากาศตอนเย็นสักประมาณนี้ครับนอนทุ่มสองทุ่มโดยประมาณครับนี่แหละย่างเขา นี่ครับมาถงมาทาหาอยู่หากินตามสไตล์ผมคือเก่าครับผมนี่ละ โอ้มึนโอเคครับผม เราจะไปต่อครับนี่เราได้คุณได้ไปต่อครับนี่เราจะไปที่นาคูปี้ครับนี่ละขอเป็นไส้แล้วครับเพราะว่าเพิ่นบ่แพงครับนี่ไปรถ ครับ <coughs> หลังจากเข้าผมเนี่ย จะใส่มือถือใส่ฟังนี่ผมไม่ได้ใส่ครับนี่ <coughs> ผมขอเพิ่นใส่แล้วเพิ่นว่าใส่เลยไอ้ใส่เลยไอ้เพิ่นว่าใส่เดี๋ยวมาขายผมนี่เพิ่นว่าโอ้ดีครับดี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  <coughs> มายังครับเป็นหลุนน้ำตาลครับว่าจะถึกหรือบ่ถึกครับถึกใจหรือถึกยังไม่รู้ถึกลักบ่ <laughs> น่าจะไม่ถึกลักครับผม โอเคครับผมยางน้ำกันครับผม เหนื่อยจากงานตรากตรำจึงเหงื่อหำย่อย โอเคเราจะยางครับผม พิกัดแถวคลองบ้านห้างว่าครับนี่เขาเรียกว่าคลองตันนะบ้านเราเรียกว่าคลองตันครับผม <coughs> เรามาลุ้นครับนี่โอ้เมื่อกี้กระทายตะพดตัดหญ้านี่ครับลง YouTube แซ่บกันนะครับว่า หลังนี้ไม่โดนครับไม่เป็นไรครับใส่ไปต่อเนาะ นี่ครับหลังนี้ไม่โดนครับไม่เรียกว่าไม่ถือครับผม นี่ครับเกี่ยวเหยื่อครับผม เนาะ รูปกันรอหากินกับหมาสีกระแซบกับมันผมนี่ละผู้สาวสมหน่อยเอ้ยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแค่นี้ครับเนาะมาคุณเดียว เกี่ยวเหยื่อเกี่ยวเหยื่อ กะเอ๋คิดถึงแทบแย่แนวแก้เหลือไหมนี่ครับผมประมาณนี้ครับนั่นนี่ครับประมาณนี้เนาะนี่เกี่ยวเหยื่อผมจะวางปักมันนี่ละ โอ้มันมาเด้ออยู่บ่ป่วยบ่ดิบ่ถือได้มันนี่ คนสั่งกันหลายครับผม ส่วนมากจะเป็นเจ้าของนาเขาเลยเขาสั่งครับผม หลังต่อไปครับผม ถือน้ำชะลอไปนี่ รู้สึกผมจะใส่แบบซี่หลังนะครับมองอยู่นะ ใช่ละ ไม่เห็นมีเลยที่ผมล้มมองกับจักครับ หลังนี้ก็ไม่โดนแล้วครับนี่โอ้ย ใส่ดูบ่ผู้สาวสักหน่อย หลังนี้ไม่โดนครับผม ขอเปลี่ยนเหยื่อผมขออนุญาตวางกล่องครับผม จังบ่ขวาง ส่วนผู้โดยสารตุบตับตุบตับคุณ จ๊ะเอ๋คิดถึงแทบแย่แนวแก้เหลือไหมนี่ครับผมนี่ครับขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อกันจะเป็นเหยื่อดินเขาเนี่ยซ้ำนะครับนี่หลังต่อไปหลังนี้ไม่โดนครับผม น้ำตาซึนไหล โอเคหลังต่อไปครับผม จะใส่ไปมุมนี่ครับหลังเดียวของห้องนี่ปกติผมใส่ตะกอนแล้วมันไม่ถือไปครับไม่แน่วันนี้อาจจะถือครับผมถือหลักที่ถือยังนอถือปลาแล้วเนาะโอเคผมยัง โอ้ระวังนะครับไม่แนะนำให้ใส่ไม่ใส่รองเท้านะครับแล้วตรงแนะนำให้ใส่รองเท้าบูทครับผม แต่ผมไม่ชอบรองเท้าบูทครับผมไม่มักไหมไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างครับ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับว่าเนาะหลังนี้ก็ไม่โดนครับโอ้ย โอเคครับขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อครับบางต้องครับนี่ละ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย่อย เธอยื่นน้ำใสเย็นจอยเพื่อดับกระหาย จอมนั่นครับใส่ไปละ โอเคเราจะเดินต่อไปครับผม สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ครับนี่ละไม่ได้มือนี้มันก็ได้ตอนมือครับ ยัง บูป่าบูดงเนี่ยเขามาทงมาทาโอ้นั่นนั่น ฮ่า โอเคครับหลังต่อไปตัวนี้ผมจะใส่ไป3หลังนะคลองนี้ครับเนาะ1 2นี่ละ ก็จะเป็นหลังที่3ครับ ที่ผมจะใส่ไป3หรือ4หลังนะครับนี่เนาะ นาคูไปโอ้หลังนี้ว่าถืออยู่แล้วนี่ผมจะกู้เอาสินะครับเอาเป็นว่าผมกู้ดีกว่าเนาะ กู้ไปใส่คลองดีกว่า นี่ครับกู้เลยเนาะ มันใส่ดูแล้วครับมันสมมติถือครับผมว่า เขาญาติเก็บกู้ครับผม ไปงานครับ มันสิไหลถึงซะเนาะล่ะ ที่ไรก็ถือผมตึกโตแน่เห็นว่ากระได งานเลยครับผม มันถือบัวบะบัวจังหน่อยเนี่ยบ่เห็นว่ากระได มันยานทางงานเถอะมีเนาะ แต่ว่าเอาไปหลายตัวแล้วครับที่มองนี่ล่ะ ไม่เห็นเลยไม่ถึก ไม่ถึกจริงๆด้วยครับนี่กันนั้นก็ไม่ถึก ขออนุญาตเก็บกู้ครับผมนี่ละไม่ถึกอีกแล้ว ตายเป็นกอกบัว เก็บกู้ผมขออนุญาตเก็บกู้นะครับเนาะ สองหลังหรือหลังน่าจะเหลืออีกหลังนึงครับผมว่านะ งานครับผม เขาบไดลุ้นแล้วมันนี่ไหมขี้ทูบปกป้องคนแล้วครับมันนี่เนาะ มิซอรอ แม่นี่ครับมิซอรออีหลี สงสัยปลาจะหมดครับผมนี่แล้วเราเก็บกู้ครับผม เนี่ย ชิบชับ เราไปใส่คลองดีกว่าเนาะ เก็บกู้ครับผมนี่ละเก็บสองหลังสามหลังครับนี่ละ ในเขาอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นก็นี่ครับผม เก็บไว้สองหลังครับผม สามหลังละ โอ้ย <coughs> โอ้นี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืนแลงเขาเรียกว่าตอนกลางคืนครับเนาะเดือนหงายเขาเลยเขาเรียกว่าเดือน แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจรไปเลยครับคือป่ะ คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้งามงอนหลับแล้วหรือยังบุ้ยว่ามันเป็นมาริฮอนน่าครับผม <laughs> พี่น้องทั้งแม่ผมครับ หน้าไข่ครับหน้าไข่มาริฮอนน่า <coughs> นี่เหรอ ผมจะขอกู้ครับเนาะถือเนาะ ขออนุญาตเก็บกู้นะครับเนาะ ไม่โดนแล้วแหละ เก็บกู้เก็บกู้ เสียจักตัวไปแล้วครับเพื่อสาวสำหรับมี โอ้เย็ดเป็ด สะดุ้งยงเลยครับเมื่อกี้ แล้วนี่ก็ที่พูดถือนะผมว่านะถ้ามันไม่โดนแต่หัวค่ำมันจะไม่ถูกมันจะไม่มีปลาครับ ขออนุญาตเก็บกู้นะครับเนาะ นี่ครับผม เก็บครับเก็บเก็บเก็บ แล้วผู้ใดบ่ครับจมผมฟังผลจมจมยังบ่ เก็บกู้ครับเนาะ นี่ครับเก็บกู้ดีกว่าครับ ไปย่างห้องคุณเราตรงไหน ทำนี่ครับว่าถือผมขออนุญาตเก็บนะครับเนาะ หลังไม่ถือผมก็เก็บครับผมเอาไปใส่บ่งไม้ครับผม เทคนิคง่ายๆของผมเลยครับถ้ามันบ่ถือต้องหัวคำขึ้นมาถือบ่ถือครับผมต้องเปลี่ยนหม่องไม้ เบ็ดผมมาหลายครับ เบ็ดผม21หลังครับ22 21 22หลังนี่แหละ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บกู้ครับนี่5หลังมันไม่โดนครับแสดงว่าไม่มีปลาแล้ว มันอยู่ใช่ปะวะ เจ้าไปครับผม เราจะวางไว้ตรงนี้ครับนั่นเนาะ เดี๋ยวโอ้ย โอ้อันนี้มันสลอผมว่าผมบ่ได้นะครับบ่มาแล้วบ่ถือจักตัวแล้วผมว่า มันโซแล้ว <laughs> โอ้ทากตำไตรครับไม่เป็นไรครับเสียไปนี่ละ เผื่อมันจะโดนครับผม ผมเบิดบางไส้แล้วบ่ยังดอกเอ้ยมันยังบ่ได้เบิดครับกู้ดีกว่า มันจะเหลือที่อยู่ครับ เกิดกูจะหลังบ้านน้อนะผู้สาวสักหน่อยเอ้ย หลังก็ไม่โดนครับผมเก็บกู้ หลังต่อไปเรามาลุ้นนำกันครับผม รู้สึกจะโดนเอียนครับผมเห็นกระห้อยผมเนี่ย แล้วจะเป็นเอียนครับผม เฮ้ยไม่ใช่เอียนครับปลาช่อนครับนั่นละเหนื่อยจากงานตรากตรำนะครับเอเลสด้วยครับนั่นนะ ขออนุญาตวางกล้องนะครับเนาะมันจะรุดดิ โอ้ยครับเนาะ อ้าวครับได้ตัวครับนี่ละหนึ่งเมล็ดครับผมโอ้ยเนาะน้ำตาสีไหลโอ้ยลุดลุดลุดนั่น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  โอเคเนาะโอ้ยหักจอดนั่นเดี๋ยวผมหักจอดเห็นป่ะ โอ้หักจอดผมครับ โอเคหลังเดินหนึ่งตัวครับโอ้ โอเคนอนมาว่ากันนะครับเนาะผมกดใจตัวได้สอง เมื่อยก้นเงี้ยครับวันนี้ มันมาปัดมือยังกับบ่ได้ครับก็จะตัดช่วยอะไรต่อเนาะ เอาครับผม โอเคครับนี่ละหนึ่งตัวครับเดี๋ยวละ โอ้ยเมื่อยครับเมื่อย โอเคครับขออนุญาตเก็บนะครับเนาะ โอ้ หลังแรกครับผมไม่ใช่หลังแรกหลังน่าจะ ประมาณ10แล้วครับ หนึ่งตัวครับหนึ่งเมล็ดครับผม มันครับผม จังสีเนี่ยยังลูกหลานได้อยากได้กินแน่ครับมากก็ได้มันให้มันคุ้มค่าคลิปนะ ไปล่ะ เบ็ดกระแหงน้อยครับโอ้ก็บ่ถึงนะฮะ โอเคเบ็ดหักแต่ประมาณนี้ครับเนี่ยใส่ต่อครับผมเบ็ดมันหักไหม เบ็ดปกติน้อยน้อยครับนี่ ถึง20หลังประมาณ20หลังเลยครับประมาณนี้แหละ บ่มีเวลาเฮ็ดครับผม เฮ็ดแต่งานแต่เวียกแต่งานนี่แหละ เขาใส่ตรงนี้ครับผม โอเคประมาณนั้นนะผมถือเขาไปครับนี่ โอ้มาเด้อคนเด้อครับผมถือกันคนบ้านทั้งเมียคนนะ โอเคผมหลังต่อไปครับผม โอ้ นี่อะไร ผมไปวางอีกแล้วเนาะ หลังต่อไปครับผม มันจะด่าผมจะบอกนี่ มันชนรอครับวันนี้ ใส่บุล่ะ เดี๋ยวคนกันทางหาไปตะเข้ากับจุ้ใส่บุ ยางครับเจ้าน้อยครับเจ้าน้อย ไอ้นอกบ้านนี่ไกลขนาดนั้น โอ้ที่ไหนผมจะบึงฟังก่อนนะ นี่ครับหลังต่อไปผมจะซื้ออยู่นี่ครับนี่ โอ้น่าจะไม่ถือครับผม สลอนี่ โอ้นี่ไม่ถือจริงๆด้วยครับนี่ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดน อ๋อขอจัดเกี่ยวเหยื่อผมนี่แหละเหยื่อไส้เดือนผมนี่แหละประมาณเนาะ ผมละเมื่อยละบาดทางนี้ เฮ็ดเวียกบัดมือครับมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดมือเมื่อยและแอแลนะครับนี่ เพิ่นแล้วเพิ่นว่าโอ้บ่ได้เฮ็ดหรอกครับก็เฮ็ดแต่มื้อเช้าบ่ได้มื้อเช้าตัดหญ้าครับตัดหญ้าแล้วก็ เมื่อยจะใส่เบ็ดเดี๋ยวพักผ่อนครับนี่ละ ตกจะมื้อแลงว่าสิไปต่อเพิ่นว่าน้ำหมอเพิ่นว่ามื้อนี้พักเอ้ตัดแต่มื้อเช้าปะนะตัดหญ้าครับผมรับจ้างตัดหญ้าครับรับจ้างทั่วไปเนาะครับเนาะ ไม่เลือกงานไม่อดตายครับผมนี่ละ หลังต่อไปอยู่ไสเนาะบัดนี้ ว่าบ่ใช่บัดนี้มันวะ บ่เห็นเบ็ดแต่บัดนี้ เดี๋ยวขอหยัดยางกลับมันมีบ่ โอ้เฮ็ดมุ้ยดิ ไม่เห็นจริงๆด้วยนี่วะเอ้ยครับนี่หลังนี้ไม่น่าจะไม่โดนเราเนี่ยเห็นแล้วล่ะ อ้า นี่ตัวเล็กครับตัวเล็กโอ้ยเราปล่อยครับมันตัวเนาะผมปล่อยดีกว่าขออนุญาตปล่อยนะครับนั่นนี่มันตัวเล็กเกินไปครับนี่ นี่ครับ ตัวเล็กๆเราไม่เอาครับนี่ลายมันแตกไปใหญ่นะครับเนาะ เพื่อมันใหญ่ครับอ่ะป้าอีหลาคำแพงดักแดงจริงๆ โอเคครับใส่ต่อไปผม ว้าโอเคครับแบตจะหมดขออนุญาตปิดกล้องนะครับขอจบรายการนะครับในแค่นี้ครับเนาะสวัสดีครับผม